องค์สุดท้าย ที่ได้สำเร็จพระอรหันต์ทันพระชนชีพของพระพุทธเจ้า
ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเราปรินิพพานแล้ว พระธรรมวินัยทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ จะเป็นครูสอนแทนตัวเรา อย่าได้คิดว่าพระศาสดาของเราปรินิพพานแล้ว ศาสดาของเราจะไม่มีด้วย เพราะแท้จริงแล้ว ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงและบัญญัติเอาไว้ จะเป็นศาสดาแทนเราต่อไป ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงมีธรรมและวินัยเป็นที่พึ่งเถิด อย่าได้มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย แม้ตถาคตก็เป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น
พระพุทธองค์ จะทรงทอดทิ้งเราเสด็จปรินิพพานซะแล้ว เราซึ่งอุตส่าห์ติดตามพระพุทธองค์มานาน แต่ยังไม่ได้บรรลุพระอรหันต์เหมือนกับพระสาวกอื่นๆเลย
ท่านอานนท์ พระบรมศาสดาให้มาตามท่านเข้าไปเฝ้า
อานนท์มานั่งที่นี่เถิด อานนท์ อย่าได้เศร้าโศกเสียใจไปเลย ธรรมดาสังขารทั้งหลายย่อมไม่เที่ยงแท้ถาวร ทุกสิ่งมีเกิดก็ย่อมมีดับสลายลงในที่สุด เธอได้ติดตามเฝ้าปฏิบัติเรามานาน จงอุตส่าห์บำเพ็ญเพียร จะได้บรรลุอรหันต์ในไม่ช้า อานนท์ ฉันนะ ถือว่าตนเองมีความสำคัญ เพราะเคยติดตามเราตั้งแต่ก่อนออกบวช จึงเป็นผู้ว่ายากสอนยาก เมื่อเราปรินิพพาน จะยิ่งว่ายากสอนยากหนักขึ้น ไม่ยอมฟังพระสาวกอื่นๆ เพราะขาดความยำเกรง ดังนั้น จงทำพรหมทัณฑ์แก่ฉันนะ
พรหมทัณฑ์นั้นทำยังไงเหรอพระพุทธองค์
ภิกษุทั้งหลายไม่ว่ากล่าว ไม่ให้โอวาท ไม่สั่งสอน ไม่เจรจาคำใดๆด้วยทั้งสิ้น เมื่อฉันนะถูกสงฆ์ลงพรหมทัณฑ์แล้ว จะสำนึกตัวเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย และจะบรรลุอรหันต์ในที่สุด ภิกษุทั้งหลาย ตราบใดที่เธอทั้งหลายยังพร้อมเพรียงประชุมกันอยู่เนืองนิด เคารพในสิกขาบทบัญญัติ ยำเกรงภิกษุ ผู้อาวุโส ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ไม่ทำตนให้ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งตัณหา พอใจในการอยู่อาศัยเสนาสนะป่า ปรารถนาให้เพื่อนพรหมจารีมาสู่สำนักและอยู่เป็นสุข ตราบใดที่เธอทั้งหลายไม่หมกมุ่นกับการงานมากเกินไป ไม่พอใจด้วยการคุยฟุ้งซ่าน ไม่ชอบใจในการนอนมากเกินควร ไม่ยินดีในการคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ไม่เป็นผู้ปรารถนาลามก ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งความปรารถนาชั่ว ไม่คบมิตรเลว ไม่หยุดความเพียร พยายามเพื่อบรรลุคุณธรรมขั้นสูงขึ้นไปแล้ว ตราบนั้นเธอทั้งหลายจะไม่มีความเสื่อมเลย มีแต่ความเจริญอย่างเดียว